เมื่อวันก่อนอะฉันไปอ่านข่าวตลาดหุ้นเมืองนอกมาแล้วมันมีคำว่า bear bear bull bull ตลาดหุ้นไปเกี่ยวกับหมีหมีวัววัวยังไงอะงงมากแม่
ไม่ใช่ แกหมายถึง Bear Market กับ Bull Market ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่สองคำนี้แหละมันแปลว่าอะไรนะ
สองคำนี้มันเป็นคำศัพท์ที่นักลงทุนเขาใช้กัน เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังนะ คำว่า bear ในบริบทเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าหมีโดยตรงนะ Bear Market เนี่ยหมายถึงช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นปรับตัวลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุด เกิดจากความไม่มั่นใจของนักลงทุน เนื่องจากสถานการณ์บางอย่าง เช่น ช่วงที่โควิดระบาดหนักๆ หลายประเทศล็อกดาวน์ ระบบเศรษฐกิจแทบหยุดนิ่ง ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เทขายสินทรัพย์ในมือกัน นึกภาพตามนะ เวลาหมีมันสู้อ่ะ มันใช้ขาหน้าตบลงใช่ไหมล่ะ เหมือนตลาดที่ราคาดิ่งลงไงล่ะ
อ๋อแล้ว bull market อะก็คือแบบตรงข้ามใช่ปะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นมีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนักลงทุนมีความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจจึงหันมาลงทุนเพิ่มขึ้น
ใช่ เหมือนวัวกระทิงที่เวลาสู้ใช้เขาแทงขึ้นไงล่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วขอบคุณนะ
นักลงทุนมือใหม่ต้องศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อน จำไว้นะ ตลาดมันวนไปเรื่อยๆ มีขึ้นมีลง แต่ถ้าเราลงทุนอย่างต่อเนื่องไม่หนีไปไหนซะก่อน รู้จักปรับเปลี่ยนเงินลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆบ้าง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ปลายทางเราก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนตามเป้าหมายได้นะ และที่สำคัญที่สุด ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนลงทุนด้วยนะ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน